เพราะทุกวินาทีมีค่าเราจึงย่อเวลาข่าวเหลือเพียงแค่1นาที หากผู้ประกาศอ่านไม่ทันจะต้องถูกลงโทษแบบชุ่มฉ่ำอย่างนี้ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการร่วมข่าว 7 วันจีกับ Me News
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับ Me News กับผมแบงค์ mass comm นะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะฮะมช.ติดอันดับ 100 มหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชียนะครับ จากการจัดอันดับเว็บมหาวิทยาลัยทั่วโลกซึ่งจะประกาศทุกเดือนมกราคมและก็เดือนกรกฎาคมของทุกปีเพื่อความสามารถในการผลิตผลงานทางวิชาการที่เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตของสถาบันอุดมศึกษาทั่วโลกนะครับโดยใช้กฎเกณฑ์ทั้งหมด 4 กฎเกณฑ์ด้วยกันกฎเกณฑ์ที่1นะครับคือ presence คือจำนวนเนื้อหาที่ทำการเผยแพร่บนเว็บโดเมนที่สามารถค้นได้โดย Google โดยทำการนับจำนวนทุกหน้ารวมถึงที่บันทึกเอาไว้ใน cache ของ Google คิดเป็น 16.7% นะครับข้อที่ 2 คือ Impact ฮะคุณภาพของเนื้อหาที่ทำการประเมินโดย Virtual Referendum ซึ่งเป็นการเชื่อมโยงกับเพจต่างๆ ที่ทำได้โดยการนับจากผู้ให้บริการนะครับที่เป็น 50% นะครับข้อที่ 3 Openness ครับเป็นการวัดปริมาณการเก็บข้อมูลการวิจัยที่ทำการเผยแพร่โดยวัดจากจำนวน rich file ซึ่งต้องถูกต้องอยู่ในรูปแบบที่ถูกต้องเท่านั้นนะฮะคิดเป็น 16.7% ข้อสุดท้าย Excellent ก็คือผลจากการตีพิมพ์ที่ได้รับการยอมรับในวารสารวิชานานาชาติ โดยมีผู้ให้บริการตามข้อมูลคือ s i g n m a g o Group ซึ่งจากผลสำรวจนะครับออกมาแล้วฮะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับติดอันดับมหาลัย 217 26 ในเอเชียและอันดับ 1 ของประเทศไทย อันดับที่ 2 คือเชียงใหม่ฮะ281 ของโลก 40 ในเอเชีย และอันดับ 2 ของประเทศไทย และอันดับสุดท้ายคือมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ทันไหมอ่ะ ไม่ทัน ซึ่งมหาวิทยาลัยมหิดลนะฮะติดอันดับ 288 ของโลก และก็อันดับ 3 ของประเทศไทยนะครับ ถึงอย่างไรนะก็แสดงความยินดีกับทั้ง 3 มหาลัยโดยเฉพาะมหาลัยเชียงใหม่ของเรางามพร้อมสมภูมิลำเนาที่เราแสนภูมิใจนะฮะที่ติดอันดับ 2 ของประเทศไทยที่สนามนี่คือข่าวจริงใช่ไหมมช.อันดับ 2 ประเทศไทยเนี่ย ฉันเปียกจังเลย ข่าวต่อไปนะฮะชาวมช.เอือมพฤติกรรมจีนในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะฮะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะตั้งแต่ปลายปี 2555 ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวจีนจำนวนมากเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยและทำให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้รับอานิสงส์ครั้งนี้ไปด้วยทั้งนี้นะฮะส่วนหนึ่งก็มาจากการตามรอยภาพยนตร์เรื่อง Lost in Thailand หรือแกงมดป่วนใช่ภาพยนตร์จีนที่ใช้ location เมืองเชียงใหม่ดำเนินเรื่องเกือบทั้งหมดนะครับซึ่งการมาเยือนของชาวจีนนี้ทำให้ชาวมช.ของเราปวดเศียรเวียนเกล้าโอ๊ตปวด head มากนั่นเป็นเพราะว่าพฤติกรรมชาวจีนนะฮะมักจะไม่ค่อยเคารพกฎจราจรเป็นส่วนใหญ่อยากจอดที่ไหนก็จอดขับรถคุยกันกลางถนนอย่างนี้ขับรถย้อนศรเอ่ยอะไรเอ่ยอยากรถที่ไหนนะก็โบกโบกโบกหรือว่าจะมีการถ่ายรูปกันส่วนใหญ่ก็เคยมีแอป360องศา1แชร์อย่างนี้เป็นต้นซึ่งการมาเรียนของนักท่องเที่ยวชาวจีนครั้งนี้นะฮะ ทางที่ดีนะครับภาครัฐเนี่ยควรจะเข้ามาช่วยให้ความรู้ให้ความเข้าใจเขาด้วยเกี่ยวกับวัฒนธรรมและก็เกี่ยวกับกฎต่างๆโดยเฉพาะกฎจราจรนะฮะจากการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะคุณวิกตอรีเหรานะฮะกล่าวว่าคนเชียงใหม่อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสและอากาศดีมากชอบมาเที่ยวส่วนคุณจิงเฉินนะฮะบอกว่าชอบทุกอย่างในมช.เลยค่ะชาวมช.เป็นชาวและชาวมาเชียงใหม่เนี่ยควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีเพราะเมื่อชาวจีนเนี่ยชาวจีนก็ได้ทำตัวที่ดีตามไปด้วยไงเพราะเราก็ต้องทำตัวดีๆนะฮะขอบคุณครับประธาน ไม่ได้แอมฉันหรอก ข่าวต่อไปนะฮะห้องวิจัย Me News พบเน็ตคณะศึกษาศาสตร์แรงที่สุดนะฮะเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาห้องวิจัย Me News ได้สำรวจความเร็วของอินเทอร์เน็ตจาก 20 คณะและ 1 วิทยาลัยของมช.ของเราโดยใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome บนระบบปฏิบัติการ Ubuntu ผ่านเว็บไซต์ adslthailand.com นะฮะพบว่าคณะที่มีความเร็วดาวน์โหลดมากที่สุดคือคณะศึกษาศาสตร์ มีความเร็ว 16.91 เมกะบิตต่อวินาทีส่วนรองลงมาคือคณะรัฐศาสตร์และรัฐประศาสนศาสตร์นะจ๊ะที่ 13.83 เมกะบิตต่อวินาทีและอันดับ 3 คือคณะการสื่อสารมวลชนที่ 11.93 เมกะบิตต่อวินาทีส่วนคณะที่มีการอัปโหลดข้อมูลได้เร็วที่สุดคือคณะศึกษาศาสตร์รองลงมาคือคณะการสื่อสารมวลชนและอันดับ 3 คือคณะมนุษยศาสตร์นะฮะ ซึ่งถึงแม้แต่อย่างไรก็ตามนะครับแม้ความเร็วของอินเทอร์เน็ตทุกคณะจะอยู่ระดับดีมากหรือพอใช้แต่อย่างไรนะครับเวลาในการเชื่อมต่อก็นานมากประมาณ 10 ถึง 25 วินาทีแล้วก็นักศึกษามันจะบอกว่าเฮ้ยเน็ตหลุดบ่อยแต่คุณเชื่อหรือไม่คณะที่แทบจะไม่มีสัญญาณ Wi-Fi เลยคือคณะเทคนิคการแพทย์จ้าทุกวันนี้นักศึกษาในคณะเทคนิคการแพทย์กำลังสะกดว่าเฮ้ยอะไรคืออินเทอร์เน็ตเพื่อการรักษาผู้ป่วยอะไรคืออินเทอร์เน็ตอะไรคืออินเทอร์เน็ตอย่างนี้เขาบอกมันเกินแล้วล่ะโอ้ยเตี๋ยวในแฉะละกา ซึ่งนะฮะยังไงก็อยากให้มช.นะครับเราไปพิจารณาด้วยเพราะว่าปัจจุบันนี้นะฮะในโลกโลกาภิวัตน์อย่างเราอินเทอร์เน็ตก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอย่างก็ผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับคณะเทคนิคการแพทย์สู้ต่อไปผมเชื่อคุณสามารถรักษาโรคได้แม้กระทั่งไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ตามแล้วต่อไปนะฮะพบช่วงต่อไปพบกับข่าวพยากรณ์อากาศเช่นเดิมนะครับวันนี้เนี่ยข่าวพยากรณ์อากาศเรามีเซอร์ไพรส์ต้องติดตามช่วงหน้านะฮะ
สวัสดีครับผมโอ๊ตนะครับต่อไปนะครับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับครับผมช่วงนี้นะครับมีข่าวเกี่ยวกับพายุจามีนะครับซึ่ง โอ้โห มีศูนย์กลาง อยู่ที่ประเทศไต้หวันนะครับไม่มีอิทธิพลกับคนไทยนะครับ แต่ภาคเหนือนะครับมีมรสุมพัดผ่านเข้ามานะครับช่วงนี้นะครับทำให้มีฝนตกมากขึ้นนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับจึงออกคำสั่ง ไม่ใช่ออกคำสั่งออกคำเตือนครับให้ระวังภัยจากฝนตกหนักด้วยนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับผมส่วนสภาพอากาศอีก7วันนะครับ ในวันศุกร์และวันเสาร์นะครับจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นเป็น 70% เลยนะครับครับในวันอาทิตย์นะครับจะมีฝนนั้นลงกระโชกแรง ครับระวังกันด้วยนะครับส่วนสัปดาห์หน้านะครับฝนจะลดลงนะครับดีใจด้วยนะครับ ครับผมนักศึกษาที่เดินทางไป เรียนนะครับให้พกร่มไปด้วยนะครับ ร่มเนี่ยนะครับนอกจากจะกันฝนได้แล้วนะครับยังกันขี้นกได้อีกด้วยนะครับซึ่งมีประโยชน์มากๆเลย ต่อไปนะครับสำหรับนักศึกษาที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับให้ระวังถนนลื่นด้วยนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ ขับรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันครับก็เกือบลื่นหลายทีแล้วเหมือนกัน ครับผมช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยระวังสุขภาพด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะครับ พบกันอีก7วันข้างหน้านะครับสวัสดีครับ